สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูหนูไปดูหนังที่น่ากลัวมาหนู
หนังอะไรที่น่ากลัวคะ
เปียกเรื่องมันอ่านฝนตก
คิดถึงจังเลย
แม่จ๋า รองเท้าหนูเปียกคู่ไปอ่ะแม่แม่แม่มันเปียกฝนตกแล้วหนูก็ไปสวนสนุกแล้วมันก็ฝนตกอ่ะ
หรอคะสนุกไหมคะ
สนุกแล้วรองเท้ามันก็เปียกแม่ซื้อให้ใหม่ได้ไหม
ได้เลยค่ะลูก
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน
ขอบคุณค่ะพ่อ
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะผู้สุอิซียังคะ ผู้สุอิซีใครอะคะ
ขอบคุณค่ะสวยๆ
ผู้สุอิซีกลับไป
อะไรนะที่หนังน่ากลัวหนัง
นางสีมิติเหรอคะ
ใช่หนังสีมิติที่มันกลัวแล้วแล้วหนูไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเหรอคะ
บ๊ายบาย
คิดถึงแม่ไหม
ไป
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ